Isuzu mu เซเว่น สามจุดศูนย์ VGS Gold Series ปี สองพันแปด เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ รถสวย ๆ เลยค่ะ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งในตำนานยอดนิยมนะคะ ภายนอกนะคะจะเป็นสีขาวมุกค่ะ สวย ๆ แบบนี้เลย ล้อแม็กเดิม ๆ นะคะ ขับสบาย ๆ ค่ะ ค่าตัวเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ สองแสนห้าหมื่น นะคะ ส่งแค่เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทค่ะ ผ่อนแค่ สี่ ปีก็หมดแล้วนะคะ หมดไวๆเลยค่ะ มีบริการไฟแนนซ์ถึงที่นะคะ ซื้อสด ต่อรองกันได้ค่ะ ไม่มีแวตนะคะ เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องกันเลยค่ะ ซอกเดิมคานเดิมนะคะ เป็นเครื่องดีเซลค่ะ สามพัน ซีซีค่ะ เดินนิ่งๆ เรียบๆเลย ภายในได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ คอนโซลสวยๆ หน้าจอทัชสกรีนนะคะพวงมาลัยเดิมๆ สวยๆ ค่ะ ไร้ริ้วรอย เบาะด้านหลังนั่งสบายนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ